เรามาเลี้ยงปลาในบ่อกระชังแบบง่ายๆครับ ใช้ผ้าใบ บ่อนี้ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ1.80 เมตรฮะความลึกได้อยู่ที่ 80 เซน จริงๆแล้วปลาดุกมันไม่ต้องลึกมากฮะ ที่มีผักปอดผักตบหรือว่าดอกจอกเนี่ยเพื่อกันความร้อนนะฮะปลาดุกเขาไม่ชอบความร้อนมาก เราก็สามารถใช้ผักพวกนี้แหละฮะถ้าเราไม่มีพวกสแลนอะไรคุมเขา ก็ ความร้อนก็ช่วยได้ฮะเลี้ยงง่ายๆครับขุดบ่อผ้าใบก็ผืนไม่กี่บาท เมตรหนึ่งก็50 บาทฮะ อย่างขุดบ่อก็ แล้วแต่เราความยาวนี่ได้เยอะฮะแต่ความกว้าง ก็อยู่ที่ ผ้าใบจะอยู่ที่360 3เมตร60นะฮะถ้าเราอยากได้ลึกเราก็ขุดแคบ จริงๆแล้วปลาดุกไม่ต้องใช้น้ำไม่ได้ใช้น้ำเยอะฮะใช้แค่ ที่พี่หนุ่มใช้อยู่นี้คือ60เซน60เซนนะฮะ ก็เลี้ยงปลาดุกบ่อหนึ่งก็เลี้ยงได้ประมาณ 2,000 ตัวครับยาวประมาณ6เมตร ก็ตอนแรกก็ซื้อลูกปลามาแล้วก็ใส่น้ำประมาณสัก 30 เซนนะพอปลาเริ่มโตเราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนน้ำทีเดือนบางทีเดือนครึ่งฮะบางทีเดือนครึ่งถึงได้เปลี่ยนน้ำที ตอนนี้ก็ตัวโตของพี่หนุ่มเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเดือนครึ่งเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำไปตัวก็ โตแล้วฮะก็โตประมาณหนึ่งเดี๋ยวไงจะดูช่วงปลาโตตอนนี้ถ่ายน้ำเดี๋ยวจะต่อที่ท้ายคลิปนะฮะ ที่ท้ายตรงคลิปแล้วกันครับ